ก็ด้วยภาวนานุกรมเพียงเท่านี้ พระโยคาวจรนั้นชื่อว่าเข้าถึงฌานที่สองอันใสผ่องในภายใน มีความที่ใจเป็นหนึ่งผุดขึ้น ไม่มีวิตกไม่มีวิจาร เพราะวิตกวิจารระงับไป มีแต่ปีติและโศกอันเกิดแต่สมาธิอยู่ ด้วยประการฉนี้ ทุติยฌานปัทวีกสิณ อันละองค์สองประกอบด้วยองค์สามงามสามประการ พร้อมไปด้วยลักษณะ10ก็เป็นอันพระโยคาวจรนั้นได้บรรลุแล้ว ในปาฐะเหล่านั้นปาฐะว่า วิตักกะวิจารานังโวปัสมานั้นความว่า เพราะระงับไป คือเพราะล่วงเลยไป แห่งองค์สองนี้คือวิตกหนึ่งวิจารหนึ่ง มีอธิบายว่า เพราะความที่องค์สองนั้นไม่ปรากฏ ในขณะแห่งทุติยฌาน แม้ว่าธรรมในปฐมฌานทั้งสิ้น ย่อมไม่มีในทุติยฌาน แท้จริงธรรมทั้งหลาย มีผัสสะเป็นอาทิ ในปฐมฌานเป็นอย่างหนึ่ง ในทุติยฌานนี้ก็อย่างหนึ่งโดยแท้ ถึงกระนั้นก็พึงทราบว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสคำว่า วิตักกวิจารานังวูปัสมาดังนี้ไว้ ในทุติยฌานปาฐานั้น ก็เพื่อแสดงว่า เพราะองค์หยาบหยาบล่วงไป ความบรรลุฌานที่ยิ่งกว่าปฐมฌานขึ้นไป มีทุติยฌานเป็นต้นจึงจะมีได้ บทอัจฉตังในที่นี้ หมายเอาภายในตน ส่วนวิภังค์กล่าวไว้ว่า อัจฉตังคือจำเพาะตนเท่านี้เอง ก็เพราะหมายเอาภายในตน เพราะฉะนั้นความในบทอัจฉตังนี้ จึงมีดังนี้ว่าเกิดแต่ตน เกิดแก่ตนหรือว่าเกิดในตน เกิดในสันดานแห่งตน บท สัมปสาทนัง มีวินิจฉัยว่า ศรัทธาท่านเรียกว่าสัมปสาทนะ แม้ฌานก็เรียกสัมปสาทนะ เพราะประกอบด้วยความใสผ่อง ดุจผ้าที่เรียกว่าผ้าเขียว ก็เพราะประกอบด้วยสีเขียวฉะนั้น อีกนัยยะหนึ่งเพราะเหตุที่ฌานนั้น ย่อมยังใจให้ใสผ่อง เพราะตัวเองก็ประกอบไปด้วยความผ่องใสด้วย เพราะความกำเริบแห่งจิตด้วย วิตกวิจารระงับไปด้วย เพราะเหตุนั้นประการหนึ่ง ฌานนั้นท่านจึงเรียกว่าสัมปสาทนะแปลว่าเครื่องยังใจให้ใสผ่อง ก็แลในอัฏฐวิกัปนี้ ปราชญ์พึงทราบบทสัมพันธ์ดังนี้ว่า สัมปสาทนางเจตโตแปลว่าทุติยฌานเครื่องยังใจให้ใสผ่อง ส่วนในอัฏฐวิกัปก่อน บทว่าเจตโสนั้น พึงประกอบเข้ากับเอโกทิภาวศัพท์ นี้เป็นอัฏฐโยชนา ในเอโกทิภาวศัพท์นั้น ธรรมใดเป็นหนึ่งผุดขึ้น เหตุนั้นธรรมนั้นจึงชื่อเอโกทิ หมายความว่าเป็นเลิศเป็นใหญ่ผุดขึ้น เพราะไม่ถูกวิตกวิจารขึ้นครอบงำ แท้จริงคนผู้เป็นใหญ่ก็เรียกได้ว่าผู้เป็นหนึ่งในโลก หรือจะกล่าวว่า คนผู้ไร้จากวิตกวิจารแล้วก็เป็นหนึ่งไม่มีสหายดังนี้บ้างก็ได้ อีกในยะหนึ่ง ธรรมใด ยังสัมปยุตธรรมทั้งหลายให้อุทัย เหตุนั้นธรรมนั้นจึงชื่อว่าอุทิ หมายความว่า ยังสัมปยุตธรรมให้ตั้งขึ้น ธรรมนั้นเป็นเอกด้วยอรรถว่าเป็นใหญ่ด้วย เป็นอุทิศด้วย เหตุนั้นธรรมนั้นจึงชื่อว่าเอโกทิ คำว่าเอโกทินี้ เป็นชื่อแห่งสมาธิ ทุติยฌานนี้ ยังเอโกทินี้ให้มี คือให้เจริญ เหตุนั้น ทุติยฌานนั้นจึงชื่อว่าเอโกทิภาวะ ด้วยประการฉนี้ อันหนึ่งเอโกทินี้นั้น เพราะเหตุที่เป็นธรรมสำหรับใจ มิใช่สำหรับสัตว์ มิใช่สำหรับชีวะ เพราะเหตุนั้นจึงตรัสคำนี้ว่าเจตโสเอโกทิภาวังดังนี้ ถามว่าก็ศรัทธานี้ และสมาธิอันได้ชื่อว่าเอโกทินี้ ถึงในปฐมฌานก็มีอยู่มิใช่หรือ เมื่อเป็นเช่นนั้นเหตุไฉนจึงตรัสแต่ทุติยฌานนี้ว่า เป็นสัมปสาทนะ และเป็นเจตโสเอโกทิภาวะเล่า เฉลยว่า บัณฑิตพึงทราบว่า เพราะปฐมฌานโน้น ยังไม่ผ่องใสดี เพราะยังกำเริบอยู่ด้วยวิตกและวิจาร ดุจดังน้ำอันป่วนอยู่ด้วยละลอกและคลื่นฉะนั้น เพราะฉะนั้นถึงแม้ศรัทธามีอยู่ท่านก็ไม่เรียกสัมปสาทนะ และเพราะยังไม่ผ่องใสดีนั่นแหละ แม้สมาธิในปฐมฌานนี้ ก็ยังไม่ชัดเจนดี เหตุนั้นท่านจึงไม่เรียกว่า เอโกทิภาวะด้วย แต่ในฌานนี้ศรัทธาได้ช่อง เพราะไม่มีวิตกวิจารเป็นกังวล จึงมีกำลัง และเพราะได้พลวะศรัทธาเป็นสหายนั่นเอง แม้สมาธิเล่าก็ชัดเจน เพราะฉะนั้น ท่านจึงกล่าวแต่ทุติยฌานนี้เท่านั้นว่าเป็นอย่างนั้น ส่วนในวิภังค์ กล่าวไว้แต่ว่าศรัทธาอันใด ความเชื่อความปรงใจความเลื่อมใสยิ่งอันใด อันนั้นชื่อสัมปสาทนะ ความตั้งอยู่แห่งจิตอันใด ละ สัมมาสมาธิอันใด อันนั้นชื่อเจตโสเอโกทิภาวะดังนี้เท่านั้น ก็แล คำพรรณนาความอย่างใดไม่ผิดเทียบกันได้ และลงกันได้แน่ๆ กับวิภังคปาฐะที่กล่าวมาดังนี้นั้น ก็พึงทราบอย่างนั้นเถิด ปาฐะว่า อวิตกางอวิจารัง มีอรรถาธิบายว่า ความตรึกไม่มีในทุติยฌานนั้น หรือว่าแก่ทุติยฌานนั้น เพราะความตรึกนั้นละไปแล้วด้วยภาวนา เหตุนั้นทุติยฌานนั้น จึงชื่ออวิตกะ ที่ชื่ออวิจาระ ก็พึงทราบโดยในยะเดียวกันนี้ แม้ในวิภังค์ก็กล่าวไว้ว่า ทั้งวิตกและวิจารนี้ เป็นธรรมสงบระงับดับไปแล้วตกลับไปแล้วเสื่อมหายไปแล้วเหือดแห้งไปแล้ว ถูกทำให้สุดสิ้นไปแล้ว เหตุนั้นฌานนี้ จึงเรียกว่าอวิตกะอวิจาระดังนี้ ในข้อนี้มีปัญหาว่า ก็ความข้อนี้ ก็เป็นอันสำเร็จแม้ด้วยปาฐว่า อวิตกาวิจารานังวูปสมานี้แล้วมิใช่หรือ เมื่อเป็นเช่นนั้น ไฉนจึงตรัสคำว่า อวิตกังอวิจารังไม่มีวิตกไม่มีวิจารอีกเล่า ข้าพเจ้าจะกล่าวเฉลยต่อไป ความข้อนี้ เป็นอันสำเร็จแล้วด้วยปาฐะที่ว่าอย่างนั้นแท้ แต่ทว่าคำนั้นหาได้ส่องถึงแต่ความนั้นไม่ ข้าพเจ้าได้กล่าวแล้วมิใช่หรือว่า ถึงกระนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสคำว่าวิตักกะวิจารณังโวปัสมาดังนี้ไว้ ก็เพื่อแสดงว่า เพราะองค์หยาบหยาบล่วงไป ความบรรลุฌานที่ยิ่งกว่าปฐมฌานขึ้นไป มีทุติยฌานเป็นต้นจึงจะมีได้ดังนี้ ก็คำนี้เป็นคำแสดงเหตุแห่งความที่ทุติยฌาน เป็นสัมปสาทนะ และเป็นเอโกทิภาวะ อย่างนี้ คือฌานนี้เป็นสัมปสาทนะ เพราะความระงับไป แห่งวิตกวิจารทั้งหลาย มิใช่แห่งกิเลสอันฟุ้งขึ้นตามกาล และเป็นเอโกทิภาวะ ก็เพราะความระงับไป แห่งวิตกวิจารทั้งหลาย มิใช่เพราะละนิวรณ์ได้ ดังอุปจารฌาน และเพราะความปรากฏแห่งองค์ดังปฐมฌานดังนี้ด้วย อย่างเดียวกัน เป็นคำแสดงเหตุแห่งความเป็นอวิตกะอวิจาระอย่างนี้คือ ฌานนี้ชื่ออวิตกะอวิจาระ เพราะความระงับไป แห่งวิตกวิจารทั้งหลาย มิใช่เพราะความไม่มี ดุจตติยฌานและจตุตถฌาน และดุจวิญญาณมีจักษุวิญญาณเป็นต้น ดังนี้ด้วย หาเป็นคำแสดงแต่เพียงความไม่มีแห่งวิตกวิจารเท่านั้นไม่ ส่วนคำอวิตกังอวิจารังนี้ เป็นคำแสดงแต่ความไม่มีแห่งวิตกวิจารเท่านั้น เพราะเหตุนั้นคำอวิตกังอวิจารังนั้น แม้ตรัสคำหน้าแล้วก็ต้องตรัสอยู่นั่นแล